โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีมีรักขบอลทุกท่านนะครับ อยู่กับโค้ชดำเช่นเคยครับ โปรแกรมบอลหนึ่งคู่คืนนี้โค้ชดำหยิบยกมาฝากนะครับ ก่อนที่ไปพูดถึงกัน ขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับ เมื่อวานหน้าช่องก็พลาดไปอีกแล้วนะครับ แต่ว่าบรรยากาศในชมรมยังสดชื่นอิ่มหนำสำราญกันอยู่เช่นเคยครับ ใครยังไม่ได้สัมผัสบรรยากาศในชมรม อย่ารอช้าครับ ตามมันเข้าไปได้นะครับ คืนนี้มีหนึ่งตัวมาฝากนะครับ ก็ไปดูที่ทางด้านของบราวน์สไลด์ครับจะเปิดบ้านต้อนรับอย่างของซาบูเคนนะครับคู่นี้เป็นเพลย์ออฟนะครับก็ถือว่าเป็นอีกเกมที่น่าสนใจกับทางด้านของบราวน์สไลด์เพื่อจะอยู่ในดิวิชั่น 2 ต่อไปไม่ตกชั้นนะครับถ้าซาบูเคนชนะเกมนี้ซาบูเคนจะขึ้นชั้นมา เพราะฉะนั้นเกมนี้ต้องบอกว่า บราวน์สไลด์ในเกมล่าสุดที่เจอกันก็เป็นบราวน์สไลด์ที่ชนะไป2-0 แล้วก็ไปชนะเกมหลังบ้านด้วย แล้วก็วันนี้กลับมาเล่นในบ้านของบราวน์สไลด์เองงานส่วนซาวุธเคนเองผลงานเกมล่าสุดโอ้โหโดนกดไปถึง 2-0 แล้วเกมนี้กลับมาเล่นในเกมหลังบ้านก็ถือว่าต้องแบกความ มั่นใจต้องเอามาชนะให้ได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับสู้กับบราวน์สไลด์ในเกมนี้เพื่อหนีจากการตกชั้นออกไป เพราะฉะนั้นเกมนี้บราวน์สไลด์แก้มือครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่จะย้ำชัยชนะในบ้านนะครับเก็บมาแล้ว 2 ประตูถือว่ามีความมั่นใจในมือเป็นอย่างน้อยครับ อย่างน้อยวันนี้โจทย์กำแพงของบาสไลด์อยู่แค่ 1 ประตูเกมในบ้านทำได้แน่นอนครับ 1 ประตูมองที่หน้าบ้านของบาสไลด์1ตัวหนักๆคืนนี้ฝากไว้เช่นเคยครับอย่าลืมครับเห็นคลิปแนวทางตรงนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ส่วนใครที่อยากได้แนวทางในเรื่องฟุตบอลที่เพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องครับไปตามกับโค้ชดำกันได้ในชมรมปัดขวาตาโรไฟตามกันเข้ามาได้สำหรับตัวนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวโค้ชดำขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ